สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง แจ้งเตือนอุณหภูมิและความชื้น ผ่านไลน์นะครับ โดยจะแสดงความชื้นและอุณหภูมิผ่านจอแสดงผล OLED เป็นภาษาไทยนะครับ มีกราฟิกสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 26 องศา ความชื้น 42% นะครับเพราะอยู่ในห้องแอร์นะครับ ตอนนี้ ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ DC นะครับ เรามีสายให้เลยนะครับ แต่หัวชาร์จต้องหาเองนะครับ เสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ หัวชาร์จโทรศัพท์ต้องเป็นสเปค 5 โวลต์ DC นะครับ จ่ายกระแสที่ 1 แอมป์นะครับ โอเคครับ มาดูกัน เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอมันเข้ามาตรงนี้นะครับ 26 องศา 13 เปอร์นะครับ มันจะแจ้งเตือนไลน์ก็ต่อเมื่อ มัน มากค่าของอุณหภูมิและความชื้นที่อ่านมาแสดงลงจอเนี่ย มากกว่าค่าที่เราตั้งไว้นะครับ setting ไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อค่ามันมากมันเช็คเงื่อนไขแล้วว่า ค่าอุณหภูมิความชื้นเนี่ยมันมากกว่าอุณหภูมิกับความชื้นที่เราตั้งไว้เนี่ย และ มันแจ้งเตือนผ่านไลน์ไป1รอบนะครับ หลังจากนั้น ค่าความชื้นและอุณหภูมิ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลง ก็จะเด้งเข้าไลน์อีก1รอบ พอสมมุติค่ามันคงที่อยู่มันก็จะไม่มีการแจ้งซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเซต Wi-Fi การตั้งค่าแล้วการทำงานแจ้งเตือนผ่านไลน์กันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ กดที่ปุ่มบนนี่นะครับ แล้วก็กดสวิตช์นี้ค้างไว้นะครับ สวิตช์ล่างนะครับ มันก็จะขึ้น เขียนเข้าว่าเข้าไปตั้งค่าที่ IP 192.168.4.1 นะครับ หรือในกรณีที่ใช้เป็นสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นี่ครับโทรศัพท์มานะครับ กดไปที่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ AP00 นี่นะครับ เปิดมานะครับ นี่ครับ ให้เชื่อมต่อไปที่ AP00 นะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัตินะครับ หรือถ้าหน้านี้ไม่เด้งขึ้นนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ 192.168.4.1 นะครับ นี่ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หรือจะนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ นี่คือชื่อ Wi-Fi นะครับ ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็นอภิโชตินะครับ คือ นะครับ แล้วก็รหัส Wi-Fi ก็คือ 123456789 นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโทเค็นไลน์นะครับ เดี๋ยว ผมสอนวิธีเอาโทเค็นไลน์ตรงนี้ จากเว็บได้นะครับ ส่วนนี้เป็นค่าที่ตั้งนะครับว่า temp T1 ก็คือ อุณหภูมิจะต้องสูงกว่าเท่าไหร่ถึงจะแจ้งนะครับ นี่ผมจะตั้งเป็น26 แล้วกันนะครับ ส่วนความชื้นสูงกว่า 50 แจ้งนะครับ แล้วกดบันทึกไปเลยนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จนะครับ หน้าจอก็จะเคลียร์นะครับ LED สีเขียวก็จะดับลงนะครับ นะครับ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อคือชื่ออภิโชตินะครับ ก็เข้ามาหน้าโปรแกรมปกติแล้วนะครับ เมื่อกี้ตั้งไปนะเป็นความชื้นต้องมากกว่า 50 หรือ อุณหภูมิ ต้องมากกว่า 26 นะครับ ถึงจะแจ้งนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำ จำลองเป็น ให้มัน ความชื้นเกินนะครับ เกิน 50 นะครับ ขออนุญาตเป่านะครับ นี่ครับ ความชื้นเกิน 26 อุณหภูมิ นี่ครับเห็นไหมครับ 27 54 ลายที่มันแจ้งเตือนเรื่อยๆเพราะว่าค่า ความชื้นมีความเปลี่ยนแปลง อยู่นะครับเห็นไหมครับค่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าค่ามันต่ำกว่าที่ตั้งค่าไว้แล้วมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ หรือค่ามันนิ่งนะครับ ตอนนี้มันยัง 27 องศานะครับ ตอนนี้ความชื้นหลุดเงื่อนไขแล้วนะครับ เหลือแค่อุณหภูมินะครับ เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ ค่ามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ค่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เป็น 26 แล้ว 45 มันก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ เพราะว่าค่ามันก็ไม่ได้มากกว่าที่ตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็ค่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ